สรรเสริญเจริญพรข้อวัตรปฏิบัติ สาธยายตรงนี้ก็เรียกว่า เหลือกินแต่ยังไม่เหลือใช้ ต้องเข้าถึงญาณ เมื่อเข้าถึงญาณก็จะรู้จบตรงนี้เขาเรียกว่า โพธิจักขยธรรม38สติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เราจะเดินอยู่ข้อไหนเราอยู่ฐานะอะไร แต่ญาณเกิดถ้าญาณไม่เกิดก็ไม่มีการจะรู้ได้ <coughs> ไม่มีตัวค่า ไม่มีกำหนด เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ญาณเกิดตามที่พระองค์บอกว่าเมื่อเรายังไม่พบญาณ ได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติตรงนี้แหละยากนักหนาเพราะเราสร้างพระบารมีมาตามเมื่อ แก่กล้าแล้วเราก็เกิดทันเมื่อต้นศาสนาเราก็ไปแล้วไม่ต้องมาอยู่ถึงตอนนี้ ตอนนี้เราต้องเอาอุปนิสัยถ้าปัจจุบันนี้สมณโคดมเราไม่หลุดต้องหลุดสียะเมตไตรโนน ทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่เราเกิดมาตอนนั้น มาเพราะว่าขันธ์ห้านำมาเกิดแต่ยังไม่รู้ นิติภาวะแม้แต่เล็ก น้อยก็ยังรู้สึกมีโมโหแล้ว พอร้องไห้ก็กำไม้กำมือแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะหลุดพ้นหรือเข้าถึงญาณก็ตอน เข้าสู่ปัจฉิมวัยนี่แหละ เพราะว่าถูกเวทนาบีบคั้นหลายหลายอย่างก็จะแก่จริงเจ็บจริงแล้วก็ตายจริง ถ้าเรารู้ในปัจจุบันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ไม่มีการเที่ยง บังคับไม่ได้สุดท้ายก็เป็นอนัตตาทั้งหมด มีการเกิดกระดับเท่านั้นแหละเมื่อรู้จักตรงนี้ญาณจะมาปรากฏอันนี้ก็ เข้า สภาวะที่วิตกวิจารปิติสุข สุดท้ายเราละ รูปกระทำเหล่านั้นให้หมด ก็จะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตามาประกบอะไรที่เกิดก็ดับไปสิ่งใดที่เกิดมันก็ดับไปไม่มีอะไร เพราะว่าแก่จริงเจ็บจริงตอนนี้เราก็รู้จักว่าอ๋อเราติดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเราจะส่งคืนให้หมดไม่เอาไปละ หลุดตรงนี้ เขาเรียกว่า ยกจิตขึ้นสู่พระกรรมฐานก็มีฌานังตรงนี้ก็รู้แล้ว เราต้องไปสู่รูปพรหมแล้ว ไม่ไปแล้วสวรรค์6ชั้นก็เป็นคนสองภพอันนี้เราก็รีบละ ให้เร็วเข้าเร็วเข้า พอ เข้าสู่ แจ้งหมดเข้าถึงตทังคประหารได้สกายทิฏฐิความสงสัยอะไรไม่มีแล้วมีแต่ของเกิดกับดับเท่านั้นเอง เป็นมหาภูตรูปดินน้ำลมไฟกามาวจรนี้มี11ภูมิที่เราติดอยู่ เป็นอเนกชาติถ้าเราหลุดตรงนี้ไปสู่รูปาวจรก็รูปพรหมขันธ์ห้าเราก็ส่งคืน อันนี้ก็เป็นวิปัสสนาล้วนเลยที่มากระทบเป็นรูปตัวรู้เป็นนาม ได้สกายทิฏฐิไม่มีการสงสัยแล้วตัณหาไม่มีที่เกาะ จะไปรักคนนั้นจะไปชังคนนี้เหมือนกันหมดไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชายเข้าถึงตรงนี้ก็จะเข้าโอนโคตร ลงสู่กระแสถ้าเข้าถึงเจโตวิมุตติก็ไม่ต้องพูดแล้วตรงนี้ แต่ยังไม่ถึงต้องระวังตรงนี้เพราะการหลงในรูปธรรมทั้งหมด สิ่งที่มาปรากฏ มันเป็นภวตัณหาตัวสมุทัยเป็นวิภวตัณหาไม่อยากมีเมียเป็นตัวสมุทัยเหมือนกัน ตรงนี้สังโยชน์เบื้องบน ถ้าหลุดตรงนี้ก็จบ พระธรรมจักรเนี่ยเมื่อได้สมนาแล้วอธิษฐานให้รู้จริงรู้แจ้งชาติทุกขาเนี่ยเบื้องต้นจะเกิดจากตรงนั้นนะชาติทุกขาชราทุกขาพยาทุกขามรณะทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสา อภิเยสัมปโยโคทุกโสความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็ไม่เป็นทุกข์อภิเยหิวิปโยโคทุกโขความพลากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็ไม่เป็นทุกข์อันนี้จะได้สกายทิฏฐิแล้วก็ทั่วไปจะเหมือนกันหมด ในโลกนี้ไม่ว่าสัตว์ทุกหมู่เหล่าและของทุกชิ้นทุกอัน ที่มีวิญญาณไม่มีวิญญาณ จะมีการเกิดกระดับเสื่อมไป เพราะว่าเรารู้แจ้งในพยัญชนะเราก็ไม่ หลงในสมมุติ รู้แจ้งแล้วไม่หลงอ่ะไม่ติดเลยในพยัญชนะรอบกายที่เราบริโภคใช้สอยแล้วก็ตัวเราที่แม่หลอมนี่ก็เขาเรียกว่าพยัญชนะทั้งหมดอ่ะ <coughs> พอรู้จักตรงนี้แล้วมัน เหนื่อยเหนื่อยหน่ายแล้วมันคลายวางอะไรก็แค่นั้นเองกินข้าวจะกินสักเท่าไหร่มันก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายเสื่อมไปทุกวันทุกวัน <coughs> ตรงนี้พอมีปัญญาตรงนี้แล้ว ไม่มีแล้วติดโน่นติดนี่ละพอชอบก็ละเลย พอจิตจะไปติดอะไรก็ละทันทีเลยเข้ามาดูกายในกาย <coughs> ดูวัตถุโดยปริยายไม่มีอะไร น้ำไปทางลมไปทางไฟไปทางเหลือแต่ดินเมื่อลมดับแล้ว ก็จะเห็นอสุภะ ที่เท่าคนละกองเท่านั้นเอง เน้นไปเถอะต้องเจอมันเหนื่อยแล้วต้องมันจริงแล้วต้องเจอยังไงก็ต้องเจอพอเจอตอนนี้ก็ พอโพล่งขึ้นมาอันนี้เขาเรียกว่า ฌานังแล้วไปไหนฉันมีฌาน เข้าสู่ ชานังตรงนี้ชานังตรงนี้มีวิตกวิจารปิติ พอต่อเข้าไปละเอียดไปเรื่อยๆโอนโคตรก็ไม่ต้องพูดแล้วอยู่ในสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริมักมีองค์แปดเราเดินอยู่ตรงนั้นแหละ ถ้ามีธรรมเปิดขึ้นภายในฉันทาธิปัตเตยยังวิริยาธิปัตเตยยังนะ ตรงนั้นเขาเรียกว่า อยู่ในอิทธิบาทสี่ฉันทะพอใจรักใคร่อยู่ในธรรมนี้ วิริยะเพียรประกอบในธรรมนี้จิตตะเอาใจฝักใฝ่ไม่วางธุระวิมังสามันติตองเหตุและผลอยู่เสมอ เป็นมูลของฉันทะเป็นบาทของฉันทะตั้งมั่นแห่งฉันทะไม่ฟุ้งซ่านแห่งฉันทะเราจะรู้ของเราเองเพราะว่าประคองไว้ตั้งไว้สิ่งใดที่อยู่ภายในทั้งหมดแล้วนี่ทำภายใน อยู่ตรงนี้ก็ ช่วยคนอื่นได้แล้วเยอะแยะ คนเรา อยู่ในฐานะนี้ ถ้าตัดสินใจนะ ตัดสินใจวางเลยทั้งโลกเนี่ยไม่เอาทั้งหมดอะไรก็ไม่เอามีอะไรก็ให้คนนั้นคนนี้ให้ลูกให้หลานให้เหลนให้กันกรรมเป็นพวกพ้องกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ให้เข้าไป ไม่ต้องเอาอะไรเลย มีปัจจัยสี่ข้าว อาหารการกินนี่ต้องมีแล้วหนึ่งอย่างที่อยู่อาศัยหนึ่งอย่าง แล้วก็ยารักษาโรคหนึ่งอย่างเครื่องนุ่งห่มหนึ่งอย่างสี่อย่างนี้มีพร้อมก็ใช้ได้แล้วค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีเกินกว่านี้ไปในโลกนี้คนที่เอาเกินน่ะ โลโภภละทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าราชายาจกใครก็แล้วแต่ถ้าเกินจากปัจจัยสี่นี่เป็นภละติดไอ้นั่นติดไอ้นี่ติดไอ้โน่นทั้งนั้นเลยถ้าเอาแค่ปัจจัยสี่แล้วอยู่อย่างนี้รักษาศีล เรียบร้อยยังไงก็ต้องเจอ ไม่ต้องห่วงยังไม่เจอไม่มี เพราะเดี๋ยวมันเจ็บจริงแก่จริงแล้วเวทนาก็บีบคั้นจริงๆทุกขเวทนาเข้ามาแล้วก็รู้เท่าทันสังขาร จบแต่เนี่ยญาณก็เกิด ไปไหน ฉันจะชานังที่ไหนก็ได้ แล้วก็อีกอย่าง ก็ เข้าสู่โลกุตระนะ ตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องพูดแล้วเป็นวิปัสสนา สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับจะนั่งรถนั่งเรือจะไปไหนดีหมดทุกอย่างเห็นอยู่ฐานะลึก เป็นคนสองภพเห็นรูปธรรมทั้งหลาย ที่อยู่ภายนอก สัมภเวสีปาลทูเปตอะไรก็แล้วแต่ที่มีวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยากที่ดีอะไรก็แล้วแต่ จะตุ่มอยู่ติดๆกับเราเลยหลีกกันไปหลีกกันมาถ้าเรายังไม่เห็นตรงนี้ก็ไม่เห็นเขาแต่เขาเห็นเรา เข้าคุ้มครอง ใครเข้าถึงตรงนี้ยังไม่ ต้องห่วงแล้วอะไรอะไรก็ไม่ต้องห่วงเลยหมดเลย มนุษย์ก็รักมนุษย์ก็รักเทวดาก็รักไปไหนก็ไม่เดือดร้อน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่รู้ จะเอาอะไรไปไหนแล้วเพราะว่าเป็นภาระทั้งหมด คน มีกรรม รวยก็มีกรรม จนก็มีกรรม เอาใครเป็นตัวอย่างเอาป้าเขือมันเป็นตัวอย่าง ที่ จะขายอีก200 กว่าล้าน ทั้งหมดนะคิดมาอะไรจะเอาไปไหนไม่รู้จะเอาไปไหนไม่มีคนดูแลด้วยอะไรก็ไม่มีนะเหลือตัวคนเดียวโดดๆเลย ขอมาขอไม่ให้เขาไม่มาช่วยเหลือ รถก็ต้องให้คนอื่นเขาขับมาวัด เดี๋ยวจะมาอยู่วัดแล้ว ขายหมด วัดไหนที่กำลังทำโบสถ์ไปช่วยเขา รถคัน ตู้วิ่งไปช่วย ตอนนี้ใครสร้างโบสถ์ก็อานิสงส์มากเพราะว่าพระจะต้องเกิดที่โบสถ์ วัดไหนถ้ายังไม่มีโบสถ์ก็เหมือนวัดนั้นนะ ไม่มีพระเกิดอ่ะ ต้องไปเกิดที่อื่น เกิดที่โบสถ์แล้วก็ เป็นสมมุติสงฆ์แล้วก็จึงปฏิบัติเข้าวิมุตติสงฆ์ ถ้าก่อนนั้นไม่ต้องมีโบสถ์เอหิท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดพระเจ้าบวชเอง เราทำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว อะไรอะไรใคร ไม่หลุดพ้นในสมณโคดมก็ไปหลุดโน่นสยเมตไตร เอหิ คิดแล้วเราว่าจะยากได้ยังไงนะก็เราไม่เอาอะไรแล้วมันจะไปห่วงอะไรอ่ะตอนนี้จิตมันก็ไม่ผูกพันกับโลก กับกามาวจรนี่ไม่ผูกพันแล้ว แล้วก็เราแก่จริง พอแก่จริงแล้วมันหมด รูปรสโผฏฐัพพะกลิ่นเสียงไม่ติดมันก็จบอ่ะเนี่ย หนุ่มสาวหายากที่จะเข้าถึงเพราะว่ารูปรสโผฏฐัพพะกลิ่นเสียงมันติดอยู่ตรงนั้นแหละแกะไม่ออกเพราะแก่แล้วมันหมด ราคะความกำหนัดยินดีในกามคุณห้าสิ้นไปก็จบแล้วตอนนี้ อันนี้เจอ ตาดีส่วนวิปัสสนาภูมินะ อายนะภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจอายนะภายนอกรูปรสโผฏฐัพพะกลิ่นเสียงกระทบกันอยู่เรื่อยแล้วตัวรู้อยู่กลางๆสังขารไม่เข้ามาก็จบ ไม่ปรุงแต่งรักก็ไม่ ชังก็ไม่เอารักก็ไม่เอาอุเบกขาก็กันหมดตอนนี้ก็จบสิ่งใดเกิดถึงนั้นก็ดับหมดไม่มีเหลือ ทำให้ได้ตรงนี้ก็จบแล้วไปไหนก็สบายหมด อยู่แต่ส่วนไม่มีว่างเลย ยกจิต ฐานะลึก อดีต เราอยู่ที่ไหน ก่อนจะมาอยู่ที่ไหนที่ไหนสาวไปสาวไปสาวไปให้ที่พุทธองค์บอกว่าเป็นอเนกชาตินับไม่ถ้วนนั่นแหละจริงทั้งหมดไม่มีโกหกหรอก เพราะว่าอตีตังญาณเกิดขึ้นก็รู้สาวไปดูอตี แล้วก็ อนาคตังญาณก็รู้แล้วปัจจุบันนี้เครื่องติดอันนี้ก็ตรงอยู่ฐานะนี้ก็สบายแล้ว นะโพธิปัจจยธรรม34เข้า พอหลุดไปก็ ถ้ายังไม่ถึงพระอรหันต์ก็ตอนพระธาตุนิพพาน พระองค์ พระธาตุมารวมกันที่ต้นสลีมหาโพธิ์ ที่ตรัสรู้นะแล้วเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรม7 วัน หลุดพ้นหมดเลย ที่ใครได้ญาณ แต่ ที่ไม่ได้มองไม่เห็น ตาเนื้อไม่เห็น กลัวอะไรนะ ไหนๆเราก็ต้องตายอยู่แล้วก็วางให้หมดไปเลยทั้งโลกไม่เอา อยู่อย่างนี้มันเดือดร้อนตรงไหนอ่ะ เรามาตรงนี้มันมีบุญเก่าทุกคนแล้วก็กินบุญเก่าแล้วไปเดือดร้อนไม่เบียดเบียนใครที มันเป็นล้านๆไม่ยากไปไหนหรอก แค่กิน ปัจจัยสี่ ใครมาอยากจนไม่มีชุดขาวก็เอาไป ไม่มีที่อยู่ ที่อยู่ก็เนี่ยในนี้อยู่ได้เยอะแยะ อยู่เป็นร้อยก็ได้ ข้างบนเนี่ย แท้งน้ำเนี่ยอยู่ไม่รู้เท่าไหร่ อยู่เป็นพัน เดิน หลับไปตื่นตื่นขึ้นมาเอายังไม่ตาย ทำต่อไป ดูอัสสาสะปัสสาสะ ไหลเข้าสั้นไหลออกยาวดูไปนั้นพิจารณาอะไรไม่แตกก็ แล้วก็ดูหมดลมกายแตก เป็นอสุภะเป็นขี้เถ้า พอละเอียดแล้วพอเป็นวิปัสสนาแล้วตอนนี้มัน ไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ จึงได้เกิดอย่างนั้นก็ดับไม่มีสังขาร มาปรุงแต่งรู้เท่าทันหมด เอาวิชาตัวโง่ไม่มีสังขารดับวิญญาณก็หยุดดับสงบ อยากรู้ค่อยรู้ไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องรู้ ลงทุนอย่างวัดเราสบาย โลงก็มีไส้ เตาก็มีเผา พระก็มีสวด อาหารการกินจะทำสักกี่วัน มันก็ไม่ผูกพันกับโลก กับกามาวจรนี่ไม่ผูกพันแล้ว แล้วก็เราแก่จริง พอแก่จริงแล้วมันหมด รูปรสโผฏฐัพพะกลิ่นเสียงไม่ติดมันก็จบอ่ะเนี่ย หนุ่มสาวหายากที่จะเข้าถึงเพราะว่ารูปรสโผฏฐัพพะกลิ่นเสียงมันติดอยู่ตรงนั้นแหละแกะไม่ออกเพราะแก่แล้วมันหมด ราคะความกำหนัดยินดีในกามคุณห้าสิ้นไปก็จบแล้วตอนนี้ อันนี้เจอ ตาดีส่วนวิปัสสนาภูมินะ อายนะภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจอายนะภายนอกรูปรสโผฏฐัพพะกลิ่นเสียงกระทบกันอยู่เรื่อยแล้วตัวรู้อยู่กลางๆสังขารไม่เข้ามาก็จบ ไม่ปรุงแต่งรักก็ไม่ชังก็ไม่เอารักก็ไม่เอาอุเบกขาก็กันหมดตอนนี้ก็จบสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับหมดไม่มีเหลือ ทำให้ได้ตรงนี้ก็จบแล้วไปไหนก็สบายหมด อยู่แต่ส่วนไม่มีว่างเลย ยกจิต ฐานะลึก อดีต เราอยู่ที่ไหน ก่อนจะมาอยู่ที่ไหนที่ไหนสาวไปสาวไปสาวไปให้ที่พุทธองค์บอกว่าเป็นอเนกชาตินับไม่ถ้วนนั่นแหละจริงทั้งหมดไม่มีโกหกหรอก เพราะว่าอตีตังญาณเกิดขึ้นก็รู้สาวไปดูอตี แล้วก็ อนาคตังญาณก็รู้แล้วปัจจุบันนี้เครื่องติดอันนี้ก็ตรงอยู่ฐานะนี้ก็สบายแล้ว นะโพธิปัจจยธรรม34เข้า พอหลุดไปก็ ถ้ายังไม่ถึงพระอรหันต์ก็ตอนพระธาตุนิพพาน พุทธองค์ พระธาตุมารวมกันที่ต้นสลีมหาโพธิ์ ที่ตรัสรู้นะแล้วเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรม7 วัน หลุดพ้นหมดเลย ที่ใครได้ญาณ แต่ ที่ไม่ได้มองไม่เห็น ตาเนื้อไม่เห็น กลัวอะไรนะ ไหนๆเราก็ต้องตายอยู่แล้วก็วางให้หมดไปเลยทั้งโลกไม่เอา อยู่อย่างเงี้ยมันเดือดร้อนตรงไหนอ่ะ เรามาตรงนี้มันมีบุญเก่าทุกคนแล้วก็กินบุญเก่าแล้วไปเดือดร้อนไม่เบียดเบียนใครที มันเป็นล้านๆไม่เอาไปไหนหรอก แค่กิน ปัจจัยสี่ ใครมาอยากจนไม่มีชุดขาวก็เอาไป ไม่มีที่อยู่ที่อยู่ก็เนี่ยในนี้อยู่ได้เยอะแยะ อยู่เป็นร้อยก็ได้ ข้างบนเนี่ย แท้งน้ำนะอยู่ไม่รู้เท่าไหร่ อยู่เป็นพัน เดิน หลับไปตื่นตื่นขึ้นมาเอายังไม่ตาย ทำต่อไป ดูอัสสาสะปัสสาสะ ไหลเข้าสั้นไหลออกยาวดูไปไป พิจารณาอะไรไม่แตกก็ แล้วก็ดูหมดลมกายแตก เป็นอสุภะเป็นขี้เถ้า พอละเอียดแล้วพอเป็นวิปัสสนาแล้วตอนนี้มัน ไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ จึงได้เกิดอย่างนั้นก็ดับไม่มีสังขาร มาปรุงแต่งรู้เท่าทันหมด <coughs> เอาวิชาตัวโง่ไม่มีสังขารดับวิญญาณก็หยุดดับสงบ อยากรู้ค่อยรู้ไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องรู้ ลงทุนอย่างวัดเราสบาย โลงก็มีไส้ เตาก็มีเผา พระก็มีสวด อาหารการกินจะทำสักกี่วัน หลับไปตื่นตื่นขึ้นมาเอายังไม่ตาย ทำต่อไป ดูอัสสาสะปัสสาสะ ไหลเข้าสั้นไหลออกยาวดูไปไป พิจารณาอะไรไม่แตกก็ แล้วก็ดูหมดลมกายแตก เป็นอสุภะเป็นขี้เถ้า พอละเอียดแล้วพอเป็นวิปัสสนาแล้วตอนนี้มัน ไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ จึงได้เกิดอย่างนั้นก็ดับไม่มีสังขาร มาปรุงแต่งรู้เท่าทันหมด <coughs> เอาวิชาตัวโง่ไม่มีสังขารดับวิญญาณก็หยุดดับสงบ อยากรู้ค่อยรู้ไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องรู้ ลงทุนอย่างวัดเราสบาย โลงก็มีไส้ เตาก็มีเผา พระก็มีสวด อาหารการกินจะทำสักกี่วัน ลงทุนอย่างวัดเราสบาย โลงก็มีไส้ เตาก็มีเผา พระก็มีสวด อาหารการกินจะทำสักกี่วัน สักกี่วัน